เนื่องจากว่าหลายๆท่านก็ ตำหนิมาบอกว่า ไม่มีข้อมูล การติดต่อนะครับแสดงว่าท่านไม่ได้ดูคลิปให้ละเอียดนะครับไม่ได้ดูคลิปให้ละเอียดแสงทองส่องทางเคยแจ้งในหลายๆคลิปนะครับว่าข้อมูลการติดต่อเราลงไว้ให้ในคลิปเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญนะครับแต่เราซื้อเพื่อความรักความชอบนะครับ เรารับซื้อเพื่อการเก็บสะสม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็มาพร้อมกับ สามเหรียญนะครับสามเหรียญที่มีความสวยงามนะครับและน่าเก็บสะสมนะครับแล้วพร้อมกับ อ่ามาพร้อมกับเนื้อหาสาระนะครับเกี่ยวกับนักสะสมนะครับเกี่ยวกับการเก็บสะสมเหรียญกระสาบนะครับว่าเราจะเก็บยังไงเก็บแบบไหนเราจะเป็นนักสะสมนะครับเราจะ สะสมแบบไหนแนวทางไหนนั่นเองนะอ่าวันนี้ก็จะมี การสะสมทั้งห้าอย่างนะครับทั้งห้าแบบเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับท่านที่ กำลังคิดจะเป็นนักสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรการออมการเก็บ ต่างๆนะครับเราไปรับข้อมูลพร้อมๆกันนะครับสำหรับ นักสะสม ตามหัวข้อที่หนึ่ง นักสะสมเพื่อ ความสุขนะครับ เอยังไงนะครับเป็นยังไงนักสะสมเพื่อความสุขนะครับ นักสะสมเพื่อความสุขก็คือนักสะสมเหรียญกลุ่มนี้นะครับจะเก็บสะสมในลักษณะงานอดิเรกนะครับเก็บเพื่อความสุขนะครับสุขใจของเรานั่นเองนะครับเก็บไม่ได้ไม่ไม่ให้ทำให้เกิดความทุกข์นั่นเองนะครับเก็บเพื่อให้เกิดความสุขนะครับสุขใจนะครับก็คือทำเป็นงานอดิเรกนะครับในขณะเดียวกันก็สนใจในเรื่องคุณค่ามูลค่าราคาเหรียญนั่นเองนะครับที่ตนเองได้เก็บสะสมนะครับเพียงแต่การทำกำไรไม่ใช่เป้าหมายนั่นเองนะครับไม่ใช่เป้าหมายที่สูงสุดของ นักสะสมเพื่อความสุขนะครับความสุขความชอบนะครับความสำคัญและที่มาเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับพวกนี้จะศึกษานะครับจะเป็นนักสะสมและก็ศึกษาไม่ว่าเป็นชีวประวัติต่างๆนะครับชีวประวัติของเหรียญหรือว่าข้อมูลต่างๆในเหรียญนะครับที่บรรจุลงในเหรียญเหรียญนั้นนะครับนักสะสม แบบนี้จะศึกษานะครับจะศึกษาความละเอียดต่างๆนะครับของเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนั่นเองนะครับต่อไปนะครับก็คือนักสะสมเพื่อการลงทุนนะครับ นักสะสมเพื่อการลงทุนนี้เก็บกลุ่มนี้นะครับพุ่งเป้าหมายหลักไปที่การลงทุนที่คุ้มค่านั่นเองนะครับ การลงทุนที่คุ้มค่าในการสะสมเหรียญที่มีอยู่ในรังนะครับในมือนะครับอ่าหรือว่าในคลังของเรานั่นเองนะครับอ่าที่เรายังหาได้ซึ่งกลุ่มนี้ไม่ได้มองการสะสมเหรียญเป็นงานอดิเรกนะครับอ่าไม่ใช่มองเป็นการสะสม แบบเล่นๆนะครับในยามว่างเท่านั้นนะครับนักเก็บกลุ่มนี้ระแวดระวังนะครับเป็นอย่างมากในทิศทางการตลาดนะครับ ตลาดวงการเหรียญกระแสความต้องการนะครับก็คือเป็นอะไรอ่ะเป็นนักเก็งกำไรนั่นเองนะครับพวกนี้ก็จะแสวงหา เกี่ยวกับ กำไรต่างๆนะครับกระแสความต้องการและจะเข้าไปซื้อนะครับตัดสินใจปล่อยเหรียญเมื่อเก็บไว้ออกเวลาที่ใช่นั่นเองนะครับก็คือ รับมาอาจจะซื้อมาในเหรียญเหรียญละ หนึ่งพัน สองพัน นะครับเหรียญละ หนึ่งพัน อย่างนี้นะครับเมื่อกระแสมันขึ้นนะครับเฮ้ยเหรียญนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองพัน บาทนะครับเขาก็ปล่อยนะครับถึงเวลาอันควรเขาก็ปล่อยออกไปนะครับโดยที่คุณค่าทางประวัติศาสตร์หรือคุณค่าของเหรียญแต่เป้าหมายหลักคือการเพิ่มขึ้นในมูลค่าของเหรียญที่ตนเก็บ เป็นสำคัญนะครับนั่นคือการลงทุนนะครับนักเก็บเพื่อการลงทุนส่วน นักสะสม เพื่อการหลอมทิ้งอันนี้เราไม่ต้องไปพูดคุยนะครับนั่นก็คือเกี่ยวกับ การเงินการพาณิชย์อะไรนะครับเกี่ยวกับพวกทองคำหรือว่าการเอาไปหลอมใช้ใหม่ต่างๆนะครับตัวนั้นก็ คงไม่ใช่นักสะสมอย่างเราๆท่านๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบนะครับเกี่ยวกับระบบการทำขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับนั่นคือนักสะสมเพื่อการหลอมทิ้งนะครับส่วนอีก สองนักสะสมนะครับนักสะสมถัดไปก็คือนักสะสมทายาทมรดก เอเป็นยังไงนะครับนักสะสมทายาทมรดกนะครับก็คือกลุ่มนักสะสมกลุ่มนี้นะครับ มาเก็บสะสมเหรียญอาจเนื่องมาจากได้รับมรดกตกทอดนะครับจากนักสะสมเหรียญเพื่อนหรือญาติผู้ใหญ่นะครับกลุ่มนี้นานๆไปอาจจะเปลี่ยนใจมาสะสมเหรียญอย่างจริงจังนะครับก็คือคนที่ได้รับมรดกตกทอดจากอย่างเรานะครับอย่างเรา เป็นนักสะสมนะครับพอหมดยุคเราไปนะครับเหรียญที่เราเก็บสะสมมานะครับก็จะตกทอดไปถึงลูกหรือหลานนะครับเขาก็อาจจะ มีความต้องการหรือว่าอาจจะศึกษาอย่างจริงจังนะครับอาจเพียงแค่สะสมมีความรักเหรียญที่จะส่งต่อไปยังลูกหลานนะครับรุ่นต่อๆไปการสะสมนะครับการสะสม ของเรานะครับก็คือเป็นมรดกตกทอดนั่นเองนะครับตกทอดไปถึงยังลูกหลานรุ่นต่อๆไปนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ศึกษาเบื้องลึกมากสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้อาจจะไปถึงแก่อาจจะก่อให้เกิดพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์อะไรต่างๆก็อาจจะเป็นไปได้นะครับของกลุ่มนักสะสมมรดกนะครับ เราจะเห็นได้ว่าการเกิดพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับการเอาไปนิทรรศการอะไรต่างๆนะครับเอาไปโชว์ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นของมรดกตกทอดเสียมากกว่านะครับตัวนั้นก็จะเป็นของนักสะสม ทายาทมรดกนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ และก็อีกถัดไปนะครับถัดไปก็จะเป็นนักสะสม ยุคสุดท้ายนะครับ เหมือนกับพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับที่กำลัง เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับนักสะสมรุ่นนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับมีเยอะมากนะครับเยอะมากและเราๆท่านๆนะครับหลายๆท่านเลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับนั่นก็คือนักสะสมกวาดทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ สะสมทุกอย่างที่ขวางหน้าก็คือนักสะสมกลุ่มนี้จะ ว่าไปแล้วนะครับไม่ได้นิยมหรือรักการเก็บเหรียญอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ไม่ได้นิยมนะครับเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเลยนะครับไม่ได้เลือกการเก็บว่าจะเก็บแบบไหนหรือแนวไหนนะครับแต่จะเก็บและกวาดทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็น <laughs> หลายๆท่านนะครับก็คงจะ ได้ยิน นักสะสมแบบที่ห้านี้นะครับนักสะสมทั้งห้าแบบนี้ก็คงจะนึกถึงตัวเองนะครับ มีการเก็บนะครับเก็บสิ่งทุกสิ่งที่ขวางหน้าเป็นจำนวนมากเช่นยกกระสอบนะครับหรือว่ายกลังคนกลุ่มนี้สนใจเก็บเนื่องจากเห็นโอกาสในเรื่องของมูลค่าของเหรียญที่จะเพิ่มทวีเพิ่มขึ้นตามเวลาที่ผ่านไปนะครับคนกลุ่มนี้จะเก็บเยอะแล้วเอาไปซุกไว้นะครับเอาไปซุกไว้หลายๆท่านก็คงจะเป็นใช่ไหมครับหลายๆท่านก็คงจะเป็นนะครับเก็บแล้วเอาไปไว้นะครับและใครจะเห็นนะครับพอผ่านไปสักพักหนึ่งฉันเก็บไปตั้งเยอะตั้งแยะไม่มีใครซื้อนะครับ <laughs> คำนี้เป็น คำที่นิยมมากที่แสงทองส่องทางได้ยินนะครับอ่านั่นก็เป็น น่าจะเป็นอ่านักสะสม แบบที่ห้านะครับบุคคลที่ห้านั่นเองนะครับอ่าก็คือเก็บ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 อย่างเดียวนะครับแล้วก็เอาไปซุกไว้นะครับ <laughs> เอาไปซุกไว้แล้วก็ไม่มีใครเห็นนะครับไม่เหลียวแลนะครับหรือเก็บลืมไประยะนานๆมากเลยทีเดียวนะครับจึงจะเอามาดู <laughs> นะครับอาจจะขายยกลังแบบเหมาหมดนะครับหลายๆท่านเป็นแบบนี้ไหมนะครับถ้าเป็นแบบนี้ท่านก็เป็นนักสะสมแบบที่ห้านะครับอ่า และก็หรือไม่ก็อาจจะส่งต่อรุ่น รุ่นรุ่นต่อไปนะครับส่วน คอนเซปต์ไม่รู้ว่าเหรียญอะไรบ้างนะครับแต่รู้ว่าเก็บแล้วอนาคตดีเออนะครับหลายๆท่านก็คงจะเป็นนะครับหลายๆท่านก็คงจะเป็นสำหรับ นักสะสมทั้งห้าแบบนะครับทั้งห้าอย่างทั้งห้า ข้อที่กล่าวมานะครับหลายๆท่านก็คงจะเป็นข้อที่ห้าสิมากกว่านะครับเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยแบบใดมันเป็น ราคาแบบใดที่เป็นความนิยมนะครับเอ้าเราไปเหรียญของเรานะครับซึ่งเหรียญของเรานี้นะครับเป็นเหรียญห้าบาท รุ่นใหม่อ่ารุ่นเก่านะครับเป็นห้าบาทรุ่นเก่านะครับที่น่าเก็บสะสมไหมนะครับเออ <laughs> นะครับน่าเก็บสะสมไหมเราไปดูนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทที่ท่านเห็นอยู่เป็นเหรียญห้าบาทรุ่นเก่านะครับชนิดหนานั่นเองนะครับที่มีลวดลายที่โดดเด่นและสวยงามนะครับและมี หลายปีพศด้วยกันนะครับที่มีราคาที่สูงนะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับอ่าอาจมีหลายๆท่านนะครับก็ติติงมานะครับอ่า บอกอ้าวตกลงด้านไหนด้านขวาตกลงด้านไหนด้านซ้ายนะครับอ้าว นะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าคนมองมาฝั่งนี้นะครับมองมาฝั่งนี้อันนี้ก็คือขวามือ นะครับขวามือของคนถือนะครับ อ่าเมื่อเราหันหน้าเหรียญไปด้านหน้านะครับคนมองมาอันนี้ก็คือด้านขวานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามองแบบนี้ก็คืออันนี้ด้านซ้ายนะครับถ้าเรามองไปหน้าเหรียญด้านซ้ายมือคนมอง เอาก็แล้วแต่ความถนัดนะครับอ่าเหรียญห้าบาทปีพศเดียวกันหันไปทางเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละนะครับ อ่านะครับอย่าไปซีเรียสนะครับเหรียญทุกเหรียญเหมือนกันนะครับเหมือนกัน ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับภายในวงขอบมีลักษณะนะครับเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมนั่นเองนะครับและก็ระบุภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับนี่คือข้อมูลด้านหน้านะครับรายละเอียดด้านหน้านะครับอ่าส่วนรายละเอียดเบื้องลึกลงไปนะครับหลายๆท่านก็คงจะเคยดูคลิปของแสงทองส่องทางนะครับก็ พูดทุกคลิปนะครับพูดทุกคลิปก็คลิปนี้ก็เอาพอ เหยาะๆนะครับพอหอมปากหอมคออ่ะด้านหลังนะครับ ส่วนข้อมูลด้านหลังกลางเหรียญเป็น รูปพระอุโบสถนั่นเองนะครับเอ๊ะทำไมนะครับตัวนี้สวยจังนะครับ รูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามหรือว่าวัดแหลมนะครับสมัยก่อนนะครับอ่าเป็นวัดแหลมเป็นที่อ่า บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับเป็นวัดเบญจมบพิตรนะครับก็ได้ นามมาจากหลายปีพศมาแล้วนะครับอันนี้กลับไปดูที่คลิปเก่าๆนะครับแสงทองส่องทางทำคลิปไว้ให้ดูนะครับว่าความเป็นมาของวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งภายในนะครับระบุ ราคาเหรียญประเทศไทยและปีพุทธศักราชที่จัดทำนะครับซึ่งปีพศนี้นะครับ มีความพิเศษนะครับมีความพิเศษซึ่ง แสงทองส่องทางเคยประกาศรับไปครั้งหนึ่งนะครับก็ได้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับปีพศนี้นะครับ อ่าตัวนี้และหลายท่านนะครับรับข้อมูลไม่ละเอียดนะครับก็ทำให้พลาดโอกาสในการขายเหรียญนะครับ แสงทองส่องทางเคยพูดในหลายๆคลิปนะครับเวลาเรารับข้อมูลนะครับเราดูคลิปต่างๆนั้นอยากจะให้ดูให้ละเอียดแล้วก็ให้หา เหรียญหรือว่า เงินนะครับที่เราจะนำมาเก็งกำไรนั้นให้มันตรงกับในคลิปของเรานะครับในคลิปของเราหรือว่าคลิปของใครก็ช่างนะครับเมื่อเขาประกาศเขาก็คงจะมี ข้อความพิเศษหรือว่าความพิเศษหรือว่าความต้องการอะไรต่างๆขอให้เราดูให้ละเอียดนะครับส่วนแสงทองส่องทางนะครับ หรือว่าอาจจะมีช่องอื่นเหมือนกันกับแสงทองส่องทางนะครับที่ลงข้อมูลการติดต่อนะครับข้อมูลการติดต่อเอาไว้ในคลิปนะครับไม่ได้ลงเป็นลิงก์นะครับไม่ได้ลงเป็นลิงก์หรือว่าเบอร์โทรอะไรต่างๆนะครับเนื่องจากว่าช่องของเรานั้นไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญกระสาบนะครับ ไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญกระสาบนะครับแต่ถ้าเกิดพี่น้องท่านใดอยากจะซื้อกับแสงทองส่องทาง แจ้งมานะครับอยากซื้อเหรียญรุ่นไหนนะครับแจ้งมาเลยนะครับแสงทองส่องทางยินดีจะขายให้นะครับแต่เราไม่ใช่ร้านรับซื้อหรือว่าขายเหรียญนะครับเราสะสมเพื่อความรักความชอบนะครับ อ่าแล้วก็นำเอาข้อมูลมาตีแผ่ให้พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้นได้รับกันนั่นเองนะครับเป็นข้อมูลในการเก็บสะสมนะครับ แล้วก็มีการรับซื้อจากพี่ๆน้องๆบางรุ่นบางปีพศก็ฝากให้ติดตามกันในคลิปนะครับว่าเรารับของปีใดบ้างนะครับพศใดบ้างรุ่นไหนบ้างนั่นเองนะครับอ่าเนื่องจากว่าหลายๆท่านก็ ตำหนิมาบอกว่า ไม่มีข้อมูล การติดต่อนะครับแสดงว่าท่านไม่ได้ดูคลิปให้ละเอียดนะครับไม่ได้ดูคลิปให้ละเอียดแสงทองสองทางเคยแจ้งในหลายๆคลิปนะครับว่าข้อมูลการติดต่อเราลงไว้ให้ในคลิปเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญนะครับแต่เราซื้อเพื่อความรักความชอบนะครับ เรารับซื้อเพื่อการนะครับไม่ใช่ร้านนะครับเราไม่ได้เปิดเป็นเชิงพาณิชย์เข้าใจตรงกันนะครับ ซึ่งเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ สามสิบเอ็ดนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนี้เป็นเหรียญห้าบาทรุ่นแรกนะครับของรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้นะครับรุ่นหนาแบบนี้นะครับ อ่าเป็นรุ่นแรกนั่นเองที่ผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับจำนวนที่ผลิต สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพันเหรียญ นะครับสำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเหรียญถัดใหม่ อ่าที่เอามา เป็นตัวอย่างให้พี่น้องดูนะครับที่แสงทองสองทางประกาศรับไปในปีที่แล้วนะครับของปีที่แล้วอ่าก็ได้มาตาม ที่ต้องการนะครับก็คือเราดูตรงนี้นะครับท่านจะเห็นได้ว่าสองเหรียญนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตัวนี้จะมีแผ่นนิกเกิลนะครับแผ่นนิกเกิลติดที่ท้ายทอยนะครับภาษาพื้นบ้านแล้วกันนะครับ ติดที่ท้ายทอยนะครับปีสามหนึ่งเหมือนกันนะครับ จะมีความสวยงามนะครับเหมือนกันจะแตกต่างกันอยู่เพียงแค่จุดที่มีความพิเศษเท่านั้นเองนะครับตรงแผ่นนิกเกิลนะครับ อ่าตัวนี้นะครับซึ่ง ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแสงทองสองทางเคยให้เหรียญนี้ไปนะครับหลายๆเหรียญด้วยกันนะครับที่รับเข้ามานะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับแบบนี้นะครับที่มีแผ่นนิกเกิลนะครับแผ่นนิกเกิลที่ท้ายทอยนะครับตรงนี้นะครับอ่าส่วน ยู เอ็น ซี นั้นเขาประเมินเอาไว้เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับและเหรียญถัดไป นะครับเหรียญถัดไปก็มีความสวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับนั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับซึ่งปีสามสิบสองนั้นยอดการผลิตของเขาถึง แปดสิบหกล้าน สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทส่วนเหรียญ อี เอฟ นะครับ อี เอฟ ก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อแล้วก็คนขายนะครับจะพูดจากันคุยกันตกลงกันได้เท่าไหร่นะครับส่วน ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ อ่าคงเข้าใจนะครับ อี เอฟ กับ ยู เอ็น ซี นะครับ อ่าถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดู คลิปเก่าๆของแสงทองสองทางนะครับเรื่องอ่าการประเมินราคานะครับอาของเหรียญต่างๆนะครับ นี่คือเหรียญทั้งสามเหรียญสองปีพศ เหรียญสามเหรียญสองปีพศนะครับชนิดราคาห้าบาทพร้อมกับ เกร็ดความรู้นะครับ คำนิยามของนักสะสมนะครับเราสะสมเพื่ออะไรนะครับสะสมอย่างไร นะครับอ่านั่นก็คือข้อมูลต่างๆและเกร็ดความรู้ต่างๆที่แสงทองส่องทางนำเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับมิตรรักนักสะสมให้ได้เข้าใจกันนะครับได้เข้าใจไปในทิศทางหลายท่านที่ ตรงกับตัวท่านเองนะครับสำหรับข้อมูลที่พูดมานะครับเอาละนะครับสำหรับคลิปนี้แสงทองส่องทางหวังว่าคงเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ